ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง โดยทีมข่าว สวทเบตง
นายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการสื่อสารผ่านทางวิทยุเป็นสื่อที่เข้าถึงประชาชนได้ดีที่สุดแต่ต้องมีกฎกติกาชัดเจนหากต้องออกอากาศในช่วงเวลาที่มีภัยพิบัติค่ะนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการประชุมการบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัยและให้ความช่วยเหลือที่กระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารโดยให้เน้นย้ำการแจ้งเตือนประชาชนผ่านทุกช่องทางไปถึงชุมชนหมู่บ้านให้ประชาชนรับทราบและเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์อุทกภัยในเบื้องต้นรวมทั้งจะต้องมีแผนสำรองด้านการสื่อสารโดยนายกรัฐมนตรีย้ำให้ความสำคัญกับการสื่อสารผ่านทางวิทยุเพราะวิทยุถือได้ว่าเป็นสื่อที่ยังคงเข้าถึงประชาชนได้ดีที่สุดอีกทั้งมีผลสำรวจข้อมูลยืนยันวิทยุยังเป็นที่นิยมของประชาชนทุกช่วงวัยเพื่อประโยชน์ในการออกอากาศแจ้งข่าวหรือเตือนภัยให้ประชาชนทราบผู้ประกอบกิจการจะต้องจำแนกข้อมูลสำหรับแจ้งข่าวสารหรือเตือนภัยให้กับประชาชนทราบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงข่าวสารเพื่อทราบซึ่งได้แก่ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงทั่วไปที่อาจมีผลสืบเนื่องหรือนำไปสู่ภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินเป็นต้น สอง ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงเพื่อการเฝ้าระวังซึ่งได้แก่ประกาศหรือข้อมูลที่มุ่งหมายให้หน่วยงานองค์กรหรือประชาชนเตรียมความพร้อมและเฝ้าระวังภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉิน สาม ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงเพื่อการแจ้งเตือนซึ่งได้แก่ประกาศคำสั่งหรือหลักเกณฑ์ใดๆของหน่วยงานภาครัฐที่เป็นการกำหนดให้หน่วยงานองค์กรหรือประชาชนจะต้องปฏิบัติตามเพื่อเป็นการป้องกันหรือระงับยับยั้งความเสียหายอันเกิดจากภัยพิบัติหรือเหตุฉุกเฉินนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการสื่อสารถึงประชาชนทุกช่องทางผ่านการสื่อสารเพื่อแจ้งเตือนประชาชนผ่านทุกช่องทางไปถึงชุมชนหมู่บ้านให้ประชาชนรับทราบและเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์อุทกภัยในเบื้องต้นซึ่งวิทยุถือว่าเป็นสื่อที่ยังเข้าถึงประชาชนได้ดีที่สุดมีแทบทุกตำบลทุกอำเภอมีความเสถียรมีกฎกติกาที่ชัดเจนที่จะต้องออกอากาศในเวลาที่มีภัยพิบัติค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และวิทยุออนไลน์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เบตง ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้